คอลัมน์กาแฟดำ เศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าศักยภาพ หรือศักยภาพไทยต่ำลง ยิ่งสังคมไทยได้ติดตามข้อถกแถลงว่าด้วยการกู้มาแจก เพราะเศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าศักยภาพจริงหรือไม่ ก็ยิ่งทำให้คนไทยทั่วไปมีโอกาสได้ซักถาม เรียนรู้และหาทางออกพร้อมกันไปมากขึ้น หลายวันที่ผ่านมา ผมพยายามเก็บแนวโต้แย้งของทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายเห็นต่างมานำเสนอ เพื่อจะได้ฟังแนวทางกันอย่างหลากหลาย โดยอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลวิชาการและการวิเคราะห์อย่างมืออาชีพ ไม่มีส่วนผสมความรู้สึกหรือปัจจัยทางการเมืองมาเกี่ยวข้อง ดอกเตอร์สมเกียรติตั้งกิจวานิช เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้แสดงความเห็นในที่สาธารณะอย่างน่าสนใจยิ่ง ผมขอนำบางตอนที่รายงานโดยไทยพับลิก้ามาให้ได้อ่านกัน ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือ ที เอ็ม เอ เปิดเวที Thailand Competitiveness Conference สองพันยี่สิบสาม ภายใต้หัวข้อ Building Future Proof Nation โดยดึงภาครัฐ เอกชน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากในประเทศและต่างประเทศ มาแลกเปลี่ยนข้อมูล องค์ความรู้ นำสู่การประสานความร่วมมือให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้ไกลกว่าเดิม ดอกเตอร์สมเกียรติบรรยายเรื่อง Building a Foundation for Exponential Growth และนำเสนอแนวทางวิเคราะห์ที่โยงกับเรื่องที่สังคมไทยกำลังถกแถลงกันอย่างกว้างขวาง ผมขอนำเอาบางตอนมาแบ่งปันให้ได้อ่านกัน เพื่อประกอบการติดตามข่าวสารของทุกๆท่าน ดอกเตอร์สมเกียรติบอกว่าการเติบโตของประเทศไทย สาม ทศวรรษ ไทยเติบโตลดลง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยโตเฉลี่ยในทศวรรษนั้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นอยู่ในระดับเท่าเดิมคือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และค่อยๆลดลงหลังการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในเอเชีย ซึ่งจริงๆแล้วหาได้ยากมากที่จะมีเศรษฐกิจประเทศไหนจะเติบโตในเวลาแบบนี้ ประเทศไทยเป็นตัวอย่างหนึ่งของ Asian Miracle หลังการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในเอเชียเติบโตของไทยลดลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ มาจนถึงทศวรรษก่อนหน้านี้เหลือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจไทยปีนี้ก็คาดว่าจะโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลก็บอกว่าใครบอกว่าไม่วิกฤตจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกัน ก็เป็นประเด็นที่อยากจะชวนคิด หัวข้อสำคัญก็คือ เศรษฐกิจไทยตอนนี้เติบโตต่ำกว่าศักยภาพ หรือศักยภาพของไทยโตต่ำลง ซึ่งถ้าตีโจทย์นี้ไม่ถูก ตีโจทย์นี้ไม่แตก ก็ยากที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตต่อเนื่องไปได้ ดร.สมเกียรติกล่าวว่า ปกติในทางเศรษฐศาสตร์จะมีความเชื่อว่าแต่ละประเทศจะมีศักยภาพในการเติบโตมากหรือน้อย ศักยภาพจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกด้วย แต่ก็พอประมาณการออกมาได้ หากช่วงไหนเศรษฐกิจเติบโตกว่าศักยภาพ ก็จะเรียกว่าเศรษฐกิจร้อนแรง ซึ่งอาจจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อ เกิดปัญหาเสถียรภาพเศรษฐกิจได้ ถ้าร้อนแรงนานเกินไป แต่หากช่วงไหนเศรษฐกิจเติบโตต่ำกว่าศักยภาพ ก็จะมีปัญหา เกิดปัญหาการว่างงาน ปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ได้รับการยกระดับขึ้นมาได้ทัน สองเรื่องนี้ต้องแยกกันให้ออกว่าเศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำกว่าศักยภาพ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง สิ่งที่เราต้องใช้ในแง่นโยบายด้านอุปสงค์ การกระตุ้นอุปสงค์ คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่หากเศรษฐกิจไทยมีศักยภาพต่ำ แล้วต่ำลงไปเรื่อยๆ ในลักษณะเดียวกับการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา เราอาจจะต้องสนใจนโยบายในด้านอุปทาน นโยบายด้านโครงสร้างเศรษฐกิจ สองเรื่องนี้จะไม่เหมือนกันเลย ดร.สมเกียรติกล่าว ดร.สมเกียรติกล่าวต่อว่า นักเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องพวกนี้ ก็จะเสนอชุดความคิดคนละชุดกัน หากเศรษฐกิจของไทยเติบโตต่ำกว่าศักยภาพในช่วงระยะสั้น ก็จะยึดถือจอห์นเมนาร์ดเคนส์ นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังชาวอังกฤษเป็นต้นแบบ ว่าคงจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ คือสนใจด้านอุปสงค์ ซึ่งอุปสงค์ของประเทศมีหลายแง่มุม ตั้งแต่สูตร จี ดี พี คือ C บวก I บวก G บวก X ลบ M กระตุ้นการบริโภคคือ C กระตุ้นส่งออก X ให้ได้ นำเข้า M ให้น้อยลง กระตุ้นการลงทุน I และกระตุ้นการบริโภคภาครัฐ G ในช่วงที่เศรษฐกิจโตต่ำกว่าศักยภาพ สิ่งที่รัฐบาลควรทำ คือการเพิ่มการใช้จ่าย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาฟื้นได้เช่นเดิม ซึ่งก็ควรทำในช่วงเศรษฐกิจที่มีภาวะถดถอย แต่หากจะมองเศรษฐกิจยาวๆ ว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตต่อเนื่องได้ต่อเนื่องหรือไม่ ก็ต้องยึดตามนักเศรษฐศาสตร์อีกราย คือโรเบิร์ตโซโล นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ผู้ศึกษาเรื่องผลิตภาพกับการเติบโต หากเศรษฐกิจมีศักยภาพต่ำ สิ่งที่ควรสนใจคือด้านอุปทาน คือด้านการผลิต สนใจด้านการผลิตจริง หรือ real sector สนใจเกษตร สนใจอุตสาหกรรม สนใจบริการ สนใจภาคการเงินที่หล่อเลี้ยงภาคเหล่านี้ว่า ทำอย่างไรให้เศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตมีศักยภาพสูงขึ้นได้ และจะต้องวางรากฐานการเติบโตด้วยตัวเลขตัวเดียวที่สำคัญที่สุด คือผลิตภาพหรือ productivity เพราะฉะนั้นมุมมองที่จะต้องวินิจฉัยว่าเศรษฐกิจไทยทุกวันนี้เติบโตต่ำกว่าศักยภาพ หรือศักยภาพของไทยต่ำ ซึ่งเป็นโจทย์ที่จะมีผลต่อนโยบายที่จะใช้ที่จะออกมา ดร.สมเกียรติกล่าวต่อว่า ถ้าดูประวัติศาสตร์ไทยในช่วงหลังๆ ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยโตลดลง จะพบรูปแบบหรือ pattern ที่ออกมาอย่างชัดเจน ไม่ใช่ pattern วิ่งมาราธอน แต่คือ pattern การกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะรัฐบาลปัจจุบัน แต่เกิดขึ้นต่อเนื่องพอสมควร ในสมัยรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็กระตุ้นด้วยคนละครึ่ง มีของขวัญปีใหม่แจกทุกปี พอมาถึงรัฐบาลปัจจุบันก็เกิดการแจกเงินครั้งใหญ่ด้วยเงินดิจิทัล มีการพักหนี้เกษตรกร สาม ปี อนุมัติลดค่าน้ำมัน ลดค่าไฟฟ้า เพื่อช่วยเหลือประชาชน และมีการแจกแท็บเล็ต ถ้าดูวิธีคิดของรัฐบาลไทยในช่วงหลัง มี pattern ว่า รัฐบาลมองไว้ว่าเศรษฐกิจไทยมีไว้เพื่อกระตุ้น คือยึดเศรษฐกิจระยะสั้นชัด ยึดตำราเศรษฐกิจระยะสั้น ไม่มีรัฐบาลไหนพูดถึงการมองยาวๆ ที่มีความจำเป็น เพื่อการมี Future Proof ดร.สมเกียรติยกตัวอย่างการมองสั้นว่ามองอย่างไร และมองยาวมองอย่างไร ทุกรัฐบาลที่เข้ามา เมื่อนักวิชาการภาคเอกชน ถูกเชิญไปให้คำปรึกษารัฐบาล หรือรัฐบาลเรียกข้าราชการมาถาม คำถามแรกๆที่ได้ยินคือ อะไรคือวิกฤตสำหรับเศรษฐกิจไทย อะไรคือสิ่งที่ทำได้ไว รัฐบาลไม่ถามว่าอะไรที่จะสร้างรากฐานประเทศได้ Quick Win คืออะไร Quick Win คือการลดราคาดีเซล Quick Win คือการพักหนี้เกษตร Quick Win คือการแจกแท็บเล็ตลดแลกแจกแถม แต่ถ้าเป็นการสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจ หรือ Foundation Building ต้องมองยาว ต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานกายภาพ โครงสร้างพื้นฐานด้านอื่นๆ แล้วโลกจะเปลี่ยนไป มีความท้าทายมากมาย ต้องผลิตคาร์บอนต่ำ การลดราคาดีเซลอาจจะเป็น Quick Win สำหรับรัฐบาลในทางการเมือง แต่สวนทางกับการที่เศรษฐกิจไทยจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะฉะนั้นนโยบาย Quick Win หลายครั้งจะสวนทางกับนโยบายที่จะต้องสร้างรากฐานในระยะยาว ระยะสั้นมีนโยบาย Quick Win ได้ แต่หากนโยบาย Quick Win ขัดแย้งไม่สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านในระยะยาว แล้วทำ Quick Win ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไทยก็จะเดินไปทางตรงข้ามกับสิ่งที่ควรทำในระยะยาว สำหรับนโยบายแจกเงินดิจิทัล โดยมีความเชื่อกันว่าจะสามารถสร้างเศรษฐกิจได้ใหญ่ขึ้นกับเงินที่ใส่ไป ใส่เงินไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่า จี ดี พี จะโตได้ สาม เท่า หก เท่า คือได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ดร.สมเกียรติกล่าวว่า ถ้ามีสูตรพิเศษอย่างนี้ในโลกจริง แต่ละประเทศคงไม่ต้องคิดยุทธศาสตร์การพัฒนา แจกเงินไปเรื่อยๆ ก็คงจะโตไปเรื่อยๆ และถ้าแจก หนึ่งหมื่น บาท ก็คงจะโตแบบพรวดขึ้นไป แต่ความจริงก็คือการศึกษาตัวคูณทางเศรษฐกิจ หรือ Fiscal Multiplier ในประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย บ่งชี้ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น โดยในสหรัฐจากการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นอุปสงค์ใส่เงินเข้าไปหนึ่งหน่วย จี ดี พี จะใหญ่ขึ้น ตัวคูณการคลังแกว่งไปมา สูงสุดไม่ถึงสอง ราวเกิน หนึ่งจุดห้า เล็กน้อย แต่จะเกิดในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ และการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น แต่มิฉะนั้นจะเห็นว่าตัวคูณทางเศรษฐกิจในสภาพที่เศรษฐกิจเติบโตได้ปกติ อยู่ในระดับสำหรับตัวคูณทางเศรษฐกิจของไทย มีการศึกษาจากหลายแห่ง หนึ่งคือข้อมูลจากสำนักงบประมาณของรัฐสภาได้ว่าจ้างให้มีการศึกษาว่า เมื่อรัฐบาลใช้จ่ายเงินหนึ่งหน่วย จี ดี พี โตขึ้นจริงหรือไม่ในช่วงผ่านมาหลายๆรัฐบาล ซึ่งพบว่าขึ้นอยู่กับการใช้เงิน หากใช้เงินไปใช้จ่ายโดยตรง ซื้อสินค้า ซื้อบริการต่างๆ ตัวคูณทางเศรษฐกิจจะอยู่ประมาณสองเท่า ภาครัฐมีการจ้างบุคลากรให้มาทำงาน ก็เกิดตัวคูณประมาณสองเท่าเช่นกัน การแจกคนจน ตัวคูณทางเศรษฐกิจจะลดลงมาที่ หนึ่งจุดสี่ เท่า แจกเงินคนทั่วไปก็จะเหลือไม่ถึงหนึ่งเท่า ส่วนตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.พบว่าการแจกเงินคนทั่วไปจะมีตัวคูณทางเศรษฐกิจ ศูนย์จุดสี่ เท่าเท่านั้น หมายถึงใส่เงินเข้าไปหนึ่งหน่วยจะได้ จี ดี พี โต ศูนย์จุดสี่ เท่านั้น ไม่ได้มากอย่างที่คิด พรุ่งนี้ทางออกคืออย่างไร